พนักงานเสิร์ฟเพียงแค่ปฏิเสธการรบกวนของลูกเศรษฐีรุ่นที่สองผลก็คือวันถัดไปลูกชายพาแม่มาหาที่บ้านพ่อเพื่อไม่ให้เกิดปัญหาจับลูกสาวมัดมือมัดเท้าเองส่งมอบให้ลูกเศรษฐีรุ่นที่สองพาคนนี้ไปจากฉันไปไปปล่อย เดี๋ยวก่อน รอยตำหนินี้มาจากไหน แม่ ฉันมีมาตั้งแต่เกิดไม่ใช่แม่ทำไมล่ะ ฉันยังรออยู่พากลับไปสนุกให้เต็มที่นะไปแล้วไม่ได้ ห้ามเธอแต่ต้องเธอ ก็แค่ผู้หญิงคนหนึ่งนี่ทำไมฉันถึงทำไม่ได้ฉันบอกว่าอย่าขยับ นอกจากเธอ คุณต้องการผู้หญิงแบบไหนได้หมดทำไมคุณถึงตื่นเต้นขนาดนี้คนที่ไม่รู้ยังคิดว่าเธอเป็นลูกนอกสมรสของคุณคุณพูดอะไรมั่วๆอธิบายอย่างมีความสุขคุณตีฉัน ยังทำอะไรอยู่รีบไปตามคุณชาย แม่ฉันไม่ปลอบใจฉันเลยทั้งวันเธอไม่กลัวฉันจริงๆไม่กลับบ้านเหรอ เจอคุณชายยังไม่ทักทายอีกเหรอคุณชายมือถืออะไรอยู่นี่คือของภรรยา ให้ฉันฉันจะส่งไปอธิบายให้เธอ ใครอนุญาตให้คุณแตะของของฉันแม่ท่านเป็นอะไรไปท่านคือแม่ของฉันฉันมีอะไรที่ไม่สามารถแตะต้องได้ยังมีนี่ทำให้ใครรายงานการตรวจ DNA พ่อของคุณฉันสงสัยพ่อของคุณมีลูกนอกสมรสอยู่ข้างนอกอะไร ให้ฉันดูหน่อย เรื่องของผู้ใหญ่เด็กน้อยไม่ต้องยุ่ง เธอเป็นจริงๆลูกสาวแท้ๆของฉัน แม่ต่อไปห้ามไปหาเรื่องเยเวียนอันนา ยิ่งห้ามไม่ให้เข้าใกล้เธอเข้าใจไหมท่านหมายความว่าอย่างไรแล้วเยเวียนอันนาเธอก็ไม่ใช่ให้คุณห้ามไปก็ห้ามไป คุณไม่ให้ฉันไปหาเรื่องเธอ ฉันจะไปให้ได้เยเวียนอันนาวันนี้คือวันตายของคุณไหนกล้ารบกวนให้ฉันนอนอยู่เหรอ ตื่นแล้ว คุณชายเป็นคุณนี่เองใช่เด็กผู้หญิงคนนี้หรือเปล่าทำให้คุณชายของคุณไม่สบายใจอีกแล้วพวกเขาไม่แยกแยะอะไรเลยมาที่บ้านเธอจะร่วมมือกับคนภายนอกได้ยังไงมาข่มเหงลูกสาวของตัวเองได้ยังไงหลบไปฉันไม่ให้ แม่ผู้หญิงคนนี้ ฉันตั้งใจจะจัดการกับเธอมานานแล้ว แม่อย่าทำร้ายแม่ของฉันอันนาเธอทำเกินไปแล้วพาไป เดี๋ยวก่อนมีฉันอยู่ใครก็อย่าคิดจะทำร้ายลูกสาวของฉัน ปล่อยมือ เธอรู้ไหมว่าฉันคือใครเธอกล้าทำร้ายฉันเหรอเธอเบื่อชีวิตแล้วหรือไงฉันเพิ่งใช้เท้าไป สองคนไม่มีอะไรใช่ไหม เธอคือของตระกูลหลู่คุณชายคนนั้น ตระกูลหลู่จะอยู่ในมือเธอ นั่นแหละจบจริงๆเฮ้เธอทำไม ปล่อยมือ ทุกคนหยุดเดี๋ยวนี้ แม่เธอทำไม สิ่งที่ฉันพูดกับเธอเธอไม่ใส่ใจเลยเหรอเธอทำร้ายฉันเธอทำร้ายฉันต่อหน้าคนมากมายลูกชายของเธอถูกข่มเหงรู้หรือเปล่าเธอยังทำร้ายฉันอีก ประธานบริษัทเจียง ประธานบริษัทเจียงตระกูลเจียงที่ร่ำรวยที่สุดเจียงหลินฮั่น คือฉันเป็นลูกชายที่ไม่รู้จักคิดอธิบายความสุขทำให้ประธานบริษัทเจียงไม่พอใจยังไม่รีบอีกเหรอขอโทษประธานบริษัทเจียงแม่ขอโทษขอโทษนะครับประธานบริษัทเจียงคนที่ควรขอโทษคือคุณ คือเธอ ฉันขอโทษคุณก็พอแล้วพวกเธอก็สมควรให้ฉันขอโทษเหรอแม่คุณบ้าไปแล้วเหรอใครอนุญาตให้คุณด่าหล่อนแบบนี้ฉันเคยบอกคุณไหมอย่ามาหาเรื่องเธอนะฉันรู้แล้ว ฉันรู้หมดแล้ว ฉันรู้ทั้งหมด เธอคือลูกนอกสมรสของพ่อฉัน อะไรนะลูกนอกสมรสของพ่อคุณเหรอไม่ใช่เธอแม่ไม่ใช่เธอทำไมคุณถึงเครียดขนาดนั้นเพราะว่า โอ้ คุณทำให้ฉันถูกสวมเขาเหรอ ฉันพูดถึงเด็กผู้หญิงคนนั้นว่าทำไมถึงสวยขนาดนี้ไม่เหมือนฉันเลย เยเวียนต้ากังอันน่าเธอคือลูกสาวของคุณ ฉันจะฆ่าพวกคุณ พูดอธิบายความสุขใหญ่การปลดปล่อยครั้งใหญ่มีแต่ผู้ชายที่ไม่มีประโยชน์ถึงจะทำร้ายผู้หญิง แม่อย่าทำให้ฉันตกใจนะแม่ แม่ประธานบริษัทเจียงฉันขอร้องเธอฉันขอร้องเธอให้ส่งแม่ฉันไปโรงพยาบาลเถอะ แม่ คุณเจียงคือแม่ของฉันเป็นลมคุณพาฉันมาที่นี่ทำการตรวจสอบทำไมแม่ของคุณอยู่ในห้องฉุกเฉินคุณไปก็ช่วยอะไรไม่ได้ ประธานบริษัทเจียงคุณผู้หญิงคนนี้จริงๆแล้วเธอคือผู้หญิงคนเดียวที่ไม่แพ้ฉันได้สอบถามเกี่ยวกับสถานการณ์ครอบครัวของคุณฉันสามารถสนับสนุนคุณเรียนได้และยังสามารถให้พ่อคุณไม่รบกวนแม่ของคุณและคุณอีกต่อไปไอ้เด็กหลู่ฉันจะจัดการให้คุณด้วยแต่ ฉันมีเงื่อนไขหนึ่ง คุณพูดว่าอะไร เป็นคนรักของฉัน ให้ฉันมีลูก คุณคิดว่าฉันเป็นอะไร ถึงแม้ว่าฉันจะยากจน แต่ฉันมีศักดิ์ศรี ฉันไม่มีทางขายตัว แม่ แม่คุณตื่นแล้ว ไม่เป็นไร มะเร็งกระเพาะอาหารก็เรียกไม่เป็นไรเหรอ มะเร็งกระเพาะอาหาร ผ่อนคลาย คุณพูดว่าอะไร แม่ของฉันสุขภาพดีมาตลอด แข็งแรงมาก โชคดีที่ตรวจพบเร็ว ทำการผ่าตัด มีโอกาสสูงมาก รักษาหาย ไม่รักษาแล้ว ฉันจะออกจากโรงพยาบาลกลับบ้าน แม่ อย่าพูดถึง300,000 บ้านเรายังไม่มี3,000 จะเอาอะไรไปรักษาล่ะ แม่ รอฉันก่อน คุณเจียง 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 คุณเจียงฉันตกลงแล้ว ฉันตกลงแล้วคุณเจียง คุณไม่ใช่คนที่มีความกล้าหรอกเหรอ จะไม่ขายตัวใช่ไหม ฉัน แม่ของฉันป่วย อะไรทำให้คุณปฏิเสธได้ตามใจ ถ้าคุณอยากตกลงก็ให้ตกลง คุณคิดว่าตัวเองเป็นใคร ขับรถ แม่ จอดรถ ฉันตกลงแล้ว ค่ารักษาพยาบาลของแม่คุณ ค่าเล่าเรียนของคุณ ฉันจะสนับสนุนคุณทั้งหมด บ้านของคุณ ไม่มีเสื้อผ้าอื่นเหรอ ที่แท้เธอไม่ใช่ ลูกนอกสมรสของพ่อฉัน เป็นของแม่ฉัน สวัสดี ให้ฉันไปตรวจสอบทันที คนที่ชื่อเยเวียนอันนา ตรวจสอบปีไหน คลอดที่โรงพยาบาลไหน ทันที สวัสดี คุณหลู่ คุณชายหลู่ นั้นคือเยเวียนอันนา เกิดในปีและเดือนเดียวกับคุณ ยังคลอดที่โรงพยาบาลเดียวกัน ฉันสามารถช่วยคุณหาได้ แม่แท้ของคุณ อย่าหาเลย ไม่ว่าจะเป็นฉันและแม่ มีหรือไม่มีความสัมพันธ์ทางสายเลือด เธอคือแม่คนเดียวของฉัน จริงๆแล้วเป็นคนกตัญญูมาก ลูกชายของฉันเมื่อกี้ เคยมาที่นี่ไหม คุณชายเพิ่งอยู่ที่หน้าประตูคุณ รับโทรศัพท์แล้วก็ไปแล้ว ไปนานแค่ไหนแล้ว ประมาณ สักไม่กี่นาที ใหญ่บอกว่าใหญ่พูดอธิบายใหญ่พูดอธิบายฉันถามคุณว่าจะทำอะไรแม่ทำไม คุณรู้สึกเจ็บปวดก็จริง เธอเป็นลูกสาวแท้ๆของคุณ คุณรู้จริงๆใช่ ฉันรู้หมดแล้วงั้นคุณจะส่งฉันกลับไปใช่ไหม ให้เธอเป็นลูกสาวคนรวยให้ฉันได้ใช้ชีวิตจะไม่สามารถเปลี่ยนกลับได้ฉันไม่เชื่อ คุณกับเธอคือฉันได้กลับมา ฉันให้พวกคุณ5 ล้าน วันนี้ฉันคลอดลูกชาย ข้างบ้านคลอดลูกสาว ตอนแรกพ่อคุณไม่ชอบฉัน เขาชอบผู้หญิงคนหนึ่งผู้หญิงบ้านนอกที่ไม่เคยเรียนหนังสือแต่คุณยายของคุณไม่เห็นด้วยกับพ่อคุณที่จะอยู่กับผู้หญิงบ้านนอกคนนั้นก็เลยทำให้พวกเขาแยกกันโอกาสของฉันมาถึงแล้วแต่ครอบครัวของพ่อคุณก็ไม่เห็นค่าฉัน คุณวางแผนกับพ่อฉันตั้งท้องฉัน ถึงได้เป็นภรรยาตระกูลหลู่คือใหญ่ชุนใหญ่พูดอธิบาย คุณยายของคุณต้องการแค่หลานชายใหญ่พูดอธิบายฉันไม่มีทางเลือกดังนั้น ไม่มีใครจะมาข่มขู่สถานะของคุณใหญ่บอกว่า ถ้าเธอยังมีชีวิตอยู่แค่วันเดียวฉัน กลับไปค่อยคุยกัน ชนคนแล้ว คุณทำอะไรชนคนแล้วไม่เห็นเลย ฉันไม่ได้ทำเลยสองเจอคุณคุณรีบลุกขึ้น100,000ขาดไป1 สตางค์ก็ลุกไม่ขึ้น นี่คือเช็ค100,000 บาทคุณรีบลุกขึ้นขู่กรรโชกทรัพย์ยังอยากได้100,000อีกได้งั้นคุณอย่าหนี ฉันได้บันทึกทั้งหมดแล้วบันทึกไว้แล้ว คุณรอฉันนะ สาวน้อยคุณไม่เป็นไรใช่ไหมฉันไม่เป็นไร สาวน้อยเราใช่ไหมเคยเจอกันที่ไหนนะลุงเราไม่เคยเจอกัน ท่านครั้งหน้าอย่าให้คนมาขู่กรรโชกเงินอีกนะขอโทษนะฉันแค่ดูอยู่คุณดูคุณบาดเจ็บแล้ว ไม่เป็นไรแค่บาดเจ็บเล็กน้อยฉันจะพาคุณไปโรงพยาบาลไม่ต้องหรอกลุงอุ้ยไปเถอะมือของสาวน้อยจะให้มีรอยแผลเป็นได้ยังไงสาวน้อยควรจะสวยงาม ถ้าพ่อของฉัน ก็เหมือนลุงจะดีมากถ้าคุณอ่อนโยนแบบนี้ พวกคุณแม่ลูกสองคนกำลังทะเลาะกันอีกแล้ว ที่รัก วันนี้คุณกลับมาได้ยังไงช้าแบบนี้วันนี้บนถนนเจอคนขู่กรรโชกทรัพย์โชคดีที่มีเด็กสาวคนหนึ่งช่วยฉันหันกลับมานะคุณลองตรวจสอบดูช่วยเตรียมของขวัญให้ฉันหน่อยไปขอบคุณเขาหน่อยเด็กสาวคนนั้นชื่ออะไรนะเยเวียนอันนา พ่อ คุณแน่ใจว่าเธอชื่อเยเวียนอันนาใช่แล้ว เด็กสาวคนนั้น สวยและเข้าใจ ไม่เหมือนคุณเด็กเหลือขอคนนี้เลย ว่าไปแล้ว เธอหน้าตาเหมือนแม่คุณ ยังมีความคล้ายอยู่บ้าง พวกคุณสองคนรู้จักเธอไหม ไม่รู้จัก โอเค ต้องไปนะ ให้คุณ5 ล้าน อยู่กับลูกชายของฉัน ให้เขามีลูก คุณพูดว่าอะไร แม่คุณเป็นมะเร็ง คุณน่าจะไม่มีเงิน ช่วยรักษาเธอเถอะ คุณหลู่ เรื่องของแม่ฉัน ไม่ต้องให้คุณกังวลหรอก วันนี้ต้องตอบรับ ต้องตอบรับด้วย ไม่ตอบรับ ต้องตอบรับด้วย ฉันไม่ได้มาคุยกับคุณนะ ฉันแค่จะบอกคุณ ถ้าฉันไม่ยอม คุณตั้งใจจะใช้ความรุนแรง เพื่อบีบให้ฉันยอมแพ้เหรอ ฉันทำแบบนี้เพื่อให้คุณ มีชีวิตที่ดี คุณควรขอบคุณฉัน คุณเคยมีช่วงเวลาหนึ่งไหม ที่จริงแล้วถือว่าฉันเป็น วันนี้ ถึงคุณจะทำให้ฉันตายที่นี่ ฉันก็ไม่มีทางยอม ให้เธอกลับมาหาฉัน ฉันจะดูว่าใครกล้าทำ แต่ต้องผู้หญิงของฉัน ต้องทำซ้ำแล้วซ้ำอีก ชอบยุ่งเรื่องคนอื่นเหรอ การอธิบายที่น่ายินดี ครอบครัวเจียงของคุณน่าทึ่งมาก การอธิบายที่น่ายินดี แต่ครอบครัวหลู่ของเรา ก็ไม่ใช่คนง่ายๆ เมื่อไหร่ที่คุณหลู่จะทำได้ หัวหน้าครอบครัวหลู่ เธอเป็นผู้หญิงของฉันแล้ว คุณพูดว่ามันเกี่ยวกับฉัน มีความสัมพันธ์ไหม ที่แท้คือขึ้นไปอยู่บนกิ่งก้านของครอบครัวเจียง ฉันบอกคุณว่าเป็นเด็กยากจน จะมองไม่เห็นได้อย่างไร5 ล้าน ถ้าไม่มีเรื่องอื่น ฉันขอตัวไปก่อน คุณหลู่ไม่ต้องไปส่ง ซื้อเสื้อผ้าให้เธอสักชุด เสื้อผ้าดีๆ เป็นผู้หญิงของฉัน จะเป็นไปได้อย่างไร ดูเหมือนจะยากจนขนาดนั้น ก็คือ ไม่รู้ คุณชอบแบบไหนในการอธิบายที่น่ายินดี คุณต้องการให้ฉันถามความคิดเห็นของภรรยาหรือไม่ ใครบอกคุณ เธอคือภรรยาของฉัน คุณเยียวเป็นคนแรก ผู้หญิงที่ย้ายเข้ามาในบ้านของคุณ และคุณยังใส่ใจเธอมากขนาดนี้ ฉันใส่ใจเธอมากหรือ แค่เซ็นสัญญากับเธอ ต้องเป็นเครื่องมือในการมีลูกให้ฉัน เท่านั้น ถ้าไม่ใช่เพราะฉันแพ้ผู้หญิง ชีวิตนี้ จะไม่มีการเชื่อมโยงใดๆ ประธานบริษัทเจียง คุณไม่ไปอธิบายหน่อยเหรอจำไว้ว่าต้องซื้อเสื้อผ้าให้เธอ ประธานบริษัทเจียงคงไม่ชอบคนอื่น โดยไม่รู้ตัวใช่ไหม คนขับรถนี้พอได้พัก นี่ อันไหนคือ ปุ่มแอร์ นั่นไม่ใช่รถของพ่อฉันเหรอ ชนคนแล้ว สาวน้อย คุณไม่เป็นอะไรใช่ไหม ลุง ทำไมเป็นคุณล่ะ ฉันทำให้คุณบาดเจ็บใช่ไหม เร็วเข้า ตามฉันไปโรงพยาบาล ไม่เป็นไรลุง ไม่มีอะไรแล้ว อุ้ยไปเถอะ เร็วเข้า ไม่ได้ ต้องตามไปดู ไม่สามารถให้พวกเขาสองคน อยู่ด้วยกัน อาจารย์